ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่หนึ่งสองสองหก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้องเนาะบ่มาจักตัว ครับเจ็ดกับแปด ครับหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องมีเขามีหลุด นะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับแปดกับเก้า แปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ ครับส่วนปูจับกูได้พี่น้อง แปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้านะครับ แปดหก เก้าหก ศูนย์หกนะครับ ครับ ปูเน้นที่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแปดสี่แปดห้าแปดหกนะครับ อ่ะหลักใดมากก็เอาพิจารณามาเลยพี่น้องเด้อ หลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดเนาะพี่น้อง เอาแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อปูคนส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาห้าพยหกแปด ครับแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่ นะครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม